สวัสดีค่ะ สู่คลิปอัตราการเปลี่ยนแปลง EP.2 นะคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
โอเค อันนี้เป็นการคำนวณแบบยังไม่มีโจทย์ปัญหานะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีโจทย์ปัญหา สิ่งที่หนูต้องทำอย่างแรกเลยนะคะ เมื่อมีโจทย์ปัญหานะ ข้อที่1คือกำหนดค่า x ค่ะ คำว่ากำหนดค่า x ก็คือค่าไหนที่มันเป็นค่าที่ต้องเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเช่น เปลี่ยนแปลงด้านอย่างเงี้ย x จะเป็นด้านทันที โอเคนะ ข้อ2หา fx ก็คือหา fx ต้องดูที่ว่าโจทย์เขาถามหาอะไร อย่างเช่น โจทย์ต้องการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถูกไหมคะ ดังนั้นอีกอันนึงก็จะเป็น x อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น x พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเป็น fx นะ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองแบบนี้ค่ะ ก็คือหา fx แล้วก็หาคำตอบ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย คือ1ต้องกำหนดค่าของ x ก่อน ข้อที่2ก็หา fx ว่าเราจะเอาสมการไหนไปแทนค่านะคะ เรามาดูข้อที่นี้ ข้อ1กันก่อน ข้อ1เขาถาม2อัน คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเมื่อ7นิ้วไปยัง9นิ้ว อีกอันนึงอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่ด้านยาวเท่ากับ7หา2อันนะคะ แสดงว่าต้องมี take limit 1อัน ก็คือหาอปปนั่นเอง โอเค มาดูอันที่1ค่ะ อันที่1เขาหาอปชนะคะ จาก f ปลายลบด้วย f ต้นส่วน2 ผลต่าง9ลบ7เป็น2นะคะ แต่ว่าคุณลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง ลืมอะไรคะ เฮ้ย หนูหา fx เจอหรือยังในข้อนี้ ยังไม่มีถูกไหม โอเค ดังนั้นเราก็ต้องหา fx ในข้อนี้ก่อน ก่อนที่เราจะทำทุกอย่างเราต้องหา fx ก่อนนะจ๊ะ มาดูกัน 1 จะเปลี่ยนสี โอเค ให้ x แทนอะไรอ่านโจทย์ก่อน โจทย์ถามว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ความยาวของด้านเมื่อเทียบกับความยาวที่เปลี่ยนไปก็จะเป็น7นิ้วไปยัง9นิ้ว แสดงว่าอะไรเป็น x เอ่ย 7นิ้วไปยัง9นิ้ว ให้ x แทนด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ถูกไหม เมื่อ x เป็นด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส fx ต้องเกิดจากสิ่งที่เรากำหนดค่า x มา ดังนั้น fx นะคะ แทนพื้นที่ถูกไหม ดังนั้นเราจะได้อะไรคะ ถ้าเกิดแทนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านถูกไหมดังนั้น fx ของเราก็จะเท่ากับ x กำลังสอง เพราะว่าด้านคูณด้าน โอเค ได้ fx แล้วเราสามารถหาได้เลยค่ะ ข้อ 1 ก็คือ อปช ก็คือ f9 ลบ f7 ส่วนผลต่างก็คือ 2 f9 ไปแทนใน x ค่ะ ก็จะเป็น 81 ลบ 49 ส่วน 2 เท่ากับ 32 ส่วน 2 ตัดกันก็จะเป็น 16 ตรงนี้หาพื้นที่ถูกไหม หน่วยเป็นนิ้วก็จะเป็นพื้นที่จะเป็นตารางนิ้วนะคะ อันนี้คือวรรคที่ 1 วรรคที่ 2 เขาบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เมื่อเทียบขณะที่ความยาวเป็น 7 นิ้ว ก็จะกลายเป็นว่า 2 บวก อ ป ป อัตราการเปลี่ยนที่ x เท่ากับ 7 โอเคไหม คือ ลิมิตของ h เข้าใกล้ 0 ที่ f x เป็น 7 ใช่ไหม 7 บวก h ลบด้วย f ของ 7 ส่วนด้วยค่า h เท่ากับเอาอะไรไปแทนค่าคะ เอาอะไรไปแทนค่าใน fx เอา 7 บวก h ไปแทนค่าใน x กำลังสองนะ โอเค ก็จะกลายเป็น 7 บวก h ยกกำลังสอง ลบกับ 7 กำลังสอง ส่วน h กระจายเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ท่องให้ได้นะคะ บอกแล้วเป็นเรื่องที่ใช้ตลอด 49 ตัด 49 ดึงอะไรออกมาคะ ดึง h ออกมาเหมือนทุกครั้งนะ โอเค ก็จะกลายเป็น h คูณกับ 14 บวก h ส่วนด้วยค่า h h ตัด h ได้ยัง ตัดได้แล้วนะคะ เอา 0 ไปแทนข้อนี้ตอบ 14 ตาราง นิ้ว อันนี้เป็นโจทย์ปัญหา อะค่ะ เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ โอเค เจอโจทย์ก่อน อ่านโจทย์ก่อน จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของปริมาตร แสดงว่าการหาปริมาตรเนี่ย ปริมาตรของเราเป็นการหา fx นะ ครูให้เป็น fx เลยนะคะ จะได้ไม่สับสนเนาะ ที่มีพื้นที่ฐานเท่ากับ 10 ตารางนิ้ว และความสูง แสดงว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือความสูง ดังนั้นเราจะกำหนดอะไรเป็น x คะ ก็ต้องกำหนดความสูงเป็นค่าของ x ถูกไหม ดังนั้นให้ x แทนความสูงของปริมาตรรูปทรงกระบอก โอเคนะ อันนี้ความสูงเป็นการที่เปลี่ยนแปลงถูกไหม fx ล่ะ fx แทนอะไรคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า fx แทนปริมาตรของรูปทรงกระบอกนะคะ สิ่งที่ครูเขียนอยู่ตอนนี้จำเป็นไหม จำเป็นนะ ต้องเขียนทุกครั้งนะคะ ต้องบอกด้วยว่าอะไรคือ fx อะไรคือ x นะ โอเค แล้วดังนั้นก็จะได้ว่า fx เนี่ย ปริมาตรทรงกระบอกสูตรว่าอะไร จริงๆอ่ะ ปริมาตรของรูปทรงทุกอย่างอ่ะ จะมีพื้นฐานก็คือพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ โอเค ดังนั้นมันก็จะเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งพื้นที่ฐานโจทย์เขาให้มาแล้ว เป็นเท่าไหร่เอ่ย โจทย์เขาให้มา 10 ถูกไหม โอเค เป็น 10 สูง เราให้เป็นอะไรคะ สูงเราให้เป็น x โอเค ดังนั้นเราได้ fx เป็น 10x ละ โจทย์เราเข้าสูตรเลยนะคะ เราก็จะได้ว่า อปช ของเราก็คือ f 3 ลบกับ f ต้นก็คือ f 1 ส่วนด้วยผลต่างก็คือ 2 แทนค่าค่ะ ก็จะเป็น 3 คูณ 10 ลบกับ 1 คูณ 10 ส่วน 2 3 คูณ 10 ได้ 30 เนาะ ก็จะกลายเป็น 30 ลบ 10 ส่วน 2 เท่ากับ 10 ลูกบาศก์นิ้วค่ะ โอเค ไม่ยากเนาะ มาอ่านข้อ2ต่อ จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย อีกแล้ว อปช.นะ ของทรงกลม แสดงว่าทรงกลมเป็นอะไรเอ่ย ทรงกลม ปริมาตรทรงกลมก็จะกลายเป็น fx นะคะ เทียบกับความยาวรัศมี รัศมีเป็นสิ่งที่เปลี่ยนจาก 3 ไป 5 นิ้ว แสดงว่าอะไรเป็น x เอ่ย เห็นชัดเลยเนาะ ก็แสดงว่าให้ x นะคะ แทน รัศมี ของ ทรงกลม โอเค ก็จะได้ว่า fx เนี่ยแทนอะไรคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แทนปริมาตรนะคะ ของ ทรงกลม ซึ่งสูตรปริมาตรทรงกลมสูตรว่าอะไรนะ 4ส่วน3พาย ถูกไหม รัศมีก็คือ x กำลัง3 4ส่วน3พาย รัศมีกำลัง3 สูตรว่าอย่างนั้น รัศมีซึ่งเราแทนให้มันเป็นค่าของ x ไปแล้วนะคะ โอเค ฉะนั้นเรา 4ส่วน3พายมันเป็นค่าคงที่ใดๆนะ เราสามารถดึงออกมาไว้ข้างนอกก็ได้ หรือจะเอามาคิดตอนทีหลังก็ได้นะคะ ดังนั้น อปช. คือ f ของ 5 ลบด้วย f ของ 3 ส่วนด้วยผลต่างก็คือ 2 f ของ 5 ก็คือ 4ส่วน3พาย 5 ก็คือ 5กำลัง3 ลบกับ 4ส่วน3พาย 3กำลัง3 ส่วนด้วย 2 ดึงตัวร่วม เห็นนักเรียนเห็นตัวร่วมไหมคะ ตัวร่วมก็คือ 4ส่วน3พายนะคะ ครูดึงมาไว้ข้างนอกนะ ก็จะได้เป็น 4ส่วน3พาย ในวงเล็บครูก็จะเหลือ 125 ลบ 27 ส่วน 2 เอา 2 ตัด คิดเลขออกมานะคะ ก็จะเป็น 4ส่วน3พาย คูณกับ 98ส่วน2 ถูกไหม เอา 2 ตัด 4 เป็น 2 แสดงว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้คำตอบเป็น 196 พาย ส่วน 3 มีหน่วยไหมเอ่ย หน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์ นิ้วนะคะ ลืมซูม ซูมให้ก่อน โอเค มา ข้อต่อมา อุ้ยถามเหมือนกันเลย ลูกบอลคือ v เท่ากับ4ส่วน3 พาย r กำลัง3โดยที่ v เป็นปริมาตรของลูกบอลนะคะ r เป็นรัศมี แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเราก็ยังคงให้มันเป็น x อยู่จะได้ไม่สับสน เอาทุกอย่างเป็นตัวแปรเดียวกันหมดเลยนะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเมื่อเทียบกับความยาวรัศมี เขียนเหมือนเดิม ถูกไหม เขียนเหมือนเดิมเลย ก็คือให้ x แทนรัศมีของทรงกลม ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า f x เท่ากับเหมือนเดิม4ส่วน3 พาย x กำลัง3โอเค เขียนคล้ายเดิมกับเมื่อกี้เลย ดีที่เรามีแบบแพทเทิร์นจากข้อ2มาแล้วนะ โอเค แทนค่าค่ะ อปช คือ f ปลายลบด้วย f ต้น ส่วนด้วยผลต่างก็คือ 2 แทนค่าได้เป็น4ส่วน3 พาย7กำลัง3ลบ4ส่วน3พาย5กำลัง3ทั้งหมดส่วนด้วย2ดึงตัวร่วมออกมาก็จะกลายเป็น4ส่วน3พาย7กำลัง3คือ3 4 3ลบกับ125คือ5กำลัง3ส่วน2โอเค สุดท้ายก็ตอบเป็น436ส่วน3พายนะคะ ลูกบาศก์อะไรเอ่ย เซนนะคะ อันนี้คือ 3.1 นะ โอเค เรามาดู 3.2 กันดีกว่า 3.2 เขาบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงคืออปป.ขณะที่รัศมีเท่ากับ 5 โอเค ดังนั้น อปป. ที่ x เท่ากับ 5 ก็คือ take limit เนาะ ลิมิตที่ h เข้าใกล้0นะคะ ของอะไรเอ่ย ของ f ที่ 5 บวก h ลบด้วย f 5 ส่วนด้วยค่าของ h 5 บวก h มาจากไหน มาจากสูตรถูกไหมก็คือให้แทนค่า x x เท่ากับ 5 นะคะ โอเค ได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้0แทนค่าค่ะ ก็เป็น4ส่วน3พาย5บวก h ทั้งหมดยกกำลัง3ลบกับ4ส่วน3พายของ5กำลัง3ทั้งหมดส่วนด้วยค่าของ h อย่างที่บอกว่าเราสามารถดึงค่าคงที่ไปไว้หน้าลิมิตก่อนได้นะคะ มันก็อาจจะได้เป็น4ส่วน3พายแน่นอนในก้อนนี้ ส่วนในหลังลิมิตเราก็ต้องแทนกำลัง3สมบูรณ์ก่อนได้เป็นหน้ากำลัง3หน้ากำลัง3ก็คือ125บวก3หน้ากำลัง2หลังก็ได้เป็น75 h บวกกับ3หน้า15 h กำลัง2บวกกับ h กำลัง3ลบกับ125โอเค ส่วนด้วยค่าของ h ค่ะ ตัดอะไรกันได้คะ125กับ125ตัดกัน โอเค ได้เป็นเท่าไหร่ ตัดอะไรได้อีก ตัด h ตัวนี้ h ตัวนี้ตัดเหลือกำลังเดียวนี่ก็เหลือเป็นกำลังที่2แทนค่า0ลงไป ข้อนี้เป็น77ได้4ส่วน3พายคูณกับ75เอา3ตัดกับอีก75อีก4คูณ25ได้เป็นคำตอบเป็นโอ้ยคำตอบเป็น100พายลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะอีก3ข้อสุดท้ายคือไปข้อ 4.1 อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยเมื่อเทียบกับด้าน โอเค ของสามเหลี่ยมด้านเท่า ต้องนึกก่อนว่า เอ๊ะ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย สูตรว่าอะไรนะ โอเค ให้อะไรเป็น x คะ ให้ x แทนด้าน ถูกไหม ของสามเหลี่ยมด้านเท่า ดังนั้น fx ก็แทนอะไรคะ แทนพื้นที่ ในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งสูตรพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ fx เท่ากับ รูท3ส่วน4คูณด้านกำลังสองโดยเราให้ด้านมันเป็น x กำลังสอง อันนี้คือสูตรของการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ แล้วเราจะได้ว่าหาอปชใช่ไหม โอเค อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย โอ้ย อปช เท่ากับ f ปลาย เก่าลบ f ต้น ส่วนด้วยผลต่าง9ลบ10ได้ลบ1โอเคนะ ได้เป็น4ส่วน3รูท3ส่วน4 9กำลังสองลบกับ รูท3ส่วน4 10กำลังสองทั้งหมดส่วนด้วยลบ1ดึงตัวร่วมออกมาก็จะเป็นรูท3ส่วน4ในวงเล็บนะคะ เป็น81ลบกับ100ส่วนด้วยลบ1เป็นไง ติดลบใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นรูท3ส่วน4ข้างในก็จะเป็นลบ19ส่วนด้วยลบ1ทำอะไรกัน เอาลบตัดลบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น19รูท3ส่วนด้วย4หาพื้นที่ก็จะเป็นตารางเซนติเมตร ต่อมา ข้อ 4.2 ให้หาขณะที่หาอปปนะคะ อปปที่ x เท่ากับ10 take limit เลย ลิมิตที่ h เข้าใกล้0ของ x เป็น10ถูกไหม ก็จะเป็น10บวก h ลบกับ f 10ส่วนด้วยค่า h แทนค่าเลยค่ะ ก็เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้0ของรูท3ส่วน4ด้านกำลังสอง10บวก h กำลังสองลบกับรูท3ส่วน4คูณ10กำลังสองทั้งหมดส่วนด้วยค่าของ h โอเคนะ โอเค ใช้กำคราวนี้ครูมีตัวร่วม ก่อนที่เราจะเขียนไปไกล ครูมีตัวร่วมถูกไหม ตัวร่วมของเราคืออะไรคะ ตัวร่วมของเราคือรูท3ส่วน4ถูกไหม โอเค ก็จะเป็นรูท3ส่วน4 ข้างในก็จะเป็น 100 หน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสองลบ 100 ส่วนด้วยค่า h ตัดกันได้ไหม10 ตัด 10 ถูกไหม h ตัดกัน แทนค่าค่ะ ก็จะกลายเป็นรูท3ส่วน4คูณกับ 20 ตัดได้ปะ4ตัดตัด ใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ตอบ5รูท3ตารางเซนติเมตรนะ โอเค ต่อมาข้อสุดท้ายแล้ว ให้หาอปชหรืออปปคะ อปช ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีต้นกับปลายนะคะ มี2ค่า ให้หาจากก้อนนี้ไปยังอีกค่าหนึ่งนะคะ จะเป็นอปชนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะคะ โอเค มา ให้อะไรเป็น x ก่อน ความยาวของด้านรูปทรงลูกบาศก์ ให้ความยาวด้านละ เห็นไหม ให้เห็นเลยว่าให้ x แทนด้านของลูกบาศก์ แสดงว่าการหาปริมาตรของรูปทรงลูกบาศก์ก็เป็น fx ซึ่งสูตรปริมาตรของลูกบาศก์คืออะไร ก็คือด้านกำลัง3ถูกไหมคะ ด้านเราเป็น x กำลัง3โอเค เข้าสูตรเลยค่ะ อปช เท่ากับ f ปลาย f ปลายคือ 11 ลบ f ต้น ส่วนด้วย ผลต่างก็คือ1เหนือทำไม คือ 1 ก็จะได้เป็น 11 กำลัง3 ลบ 10 กำลัง3 ส่วน 1 1 ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ได้เป็นอะไรคะ 11 กำลัง3 คือ 1 3 3 1 ลบ 1,000 ได้เป็น 331 ลูกบาศก์นิ้ว ข้อนี้ง่ายแบบแป๊บเดียวเอง โอเค ก็คือสรุปนะคะ ถ้ามันเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย ต้องมี2ค่า คือจากค่านี้ไปยังค่านี้ อาจจะน้อยกว่าก็ได้ อาจจะมากกว่าก็ได้ ถ้าเกิดปลายลบต้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันปลายลบต้นแล้วอะ ได้ค่าติดลบเราก็ต้องเขียนลบข้างล่างนะ ได้ค่าบวกเราก็จะเขียนเป็นบวก โอเคนะ นี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย จะไม่ take limit นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงธรรมดาเนี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะที่ x ขณะที่อะไรก็ตามเนี่ย ให้ take limit ที่ h เข้าใกล้0 โอเคนะคะ เป็นการสรุปเนื้อหาของเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ส่วน EP นี้นะคะ ก็จะให้แคปในส่วนของหน้า 15 เฉพาะข้อ 4 กับข้อ 5 นะคะ ลงในกล่องส่งงานเหมือนเดิมนะคะ ส่งตามกำหนดเวลาด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย